การเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้อย่างไร้พรมแดน มีค่าใช้จ่ายในการเข้าถึงกิจกรรมออนไลน์ไม่มาก และการใช้นามแฝงไม่แสดงตัวตนที่แท้จริง ได้ทำให้พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ในพื้นที่ทางกายภาพ ไปปรากฏอยู่บนพื้นที่ทางอินเทอร์เน็ตนั่นเอง การพนันออนไลน์ ถือได้ว่าเป็นการใช้พื้นที่อินเทอร์เน็ตในรูปแบบหนึ่งที่ไม่เหมาะสม และมีแนวโน้มที่จะเติบโตและได้รับความนิยมมากขึ้น เนื่องจากความไร้ขอบเขตและการไม่เปิดเผยตัวตนของผู้ใช้นั่นเอง ความหมาย การพนันออนไลน์ คือการเล่นพนันผ่านระบบอินเทอร์เน็ต โดยพนันออนไลน์นั้นถูกพัฒนามาจากการเล่นตามบ่อนคาสิโน ที่มีเกมพนันออนไลน์ต่างๆ ให้กับผู้เล่นได้เลือกเข้าไปใช้บริการอยู่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมคาสิโน แทงบอลออนไลน์ หวยออนไลน์ วิธีการเข้าถึงการพนันออนไลน์ ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ 1. ผู้ที่ต้องการเล่นพนันจะต้องติดต่อคนกลาง หรือ call center เพื่อทำการเปิดบัญชีและสมัครสมาชิกกับเว็บไซต์พนัน 2. โอนยอดเงินตามที่ต้องการที่จะสมัคร 3. ผู้ที่สมัครจะได้รับชื่อที่ใช้การเล่นพนันและรหัสผ่านเพื่อนำไปกรอกในเว็บพนันนั่นเองค่ะ เทคโนโลยีกับการพนันออนไลน์ในยุคปัจจุบัน การพนันออนไลน์เปรียบได้กับบ่อนหรือสถานให้บริการการพนันอย่างหนึ่งที่ต้องเข้าใช้งานผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันเทคโนโลยีการพนันออนไลน์ยังคงมีการพัฒนาอยู่เสมอ ไม่ว่าจะในแง่ของการให้บริการโปรโมชั่นต่างๆ จากผู้ให้บริการหรือระบบต่างๆ เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับทั้งนักพนันมือใหม่หรือรายเก่าก็ตาม โดยเฉพาะการเข้าถึงได้โดยง่ายด้วยระบบโทรศัพท์มือถือที่สามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้ ยิ่งมีการพัฒนาระบบอินเทอร์เน็ตมากขึ้นเพียงใด เด็กและเยาวชนก็จะเข้าสู่ระบบการพนันออนไลน์ได้โดยง่ายมากยิ่งขึ้นเท่านั้นค่ะ ประเภทของการพนันออนไลน์ ซัลลี่ แกนเบอรี นักวิชาการด้านจิตวิทยาแห่งมหาวิทยาลัยซิดนีย์ให้ความใส่ใจต่อปัญหาของการพนันออนไลน์ และได้จำแนกการพนันออนไลน์เอาไว้อย่างละเอียดได้มากถึง 8 ประเภทด้วยกัน ได้แก่ 1. คาสิโนออนไลน์ 2. โป๊กเกอร์ออนไลน์ 3. พนันกีฬาออนไลน์ 4. การพนันอิงเหตุการณ์จริง 5. บิงโกออนไลน์ 6. ลอตเตอรี่ออนไลน์ 7. เว็บไซต์เกมที่ต้องใช้ทักษะ และ 8. เว็บไซต์เพื่อการฝึกฝน กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการพนันออนไลน์ การพนันออนไลน์ เป็นการพนันไม่ชอบด้วยกฎหมายตามพระราชบัญญัติการพนัน พ.ศ. 2478 มาตรา 4 ทวิ ซึ่งจะเห็นได้ว่าปัจจุบันยังไม่มีการออกกฎหมายกำหนดให้การเล่นการพนันออนไลน์ทุกชนิดขออนุญาตได้ การเล่นการพนันจึงเป็นเรื่องที่ผู้เล่นการพนันและผู้จัดให้มีการเล่นการพนัน สมัครใจเข้าเล่นการพนันอันเป็นการสมัครใจที่จะกระทำผิดกฎหมาย แต่ด้วยเทคโนโลยีที่มีการพัฒนามากขึ้นทำให้การปราบปรามยิ่งกระทำได้ยากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเปิดเว็บไซต์ให้มีการเล่นการพนัน และเปิดช่องทางในการเข้าเล่นการพนันผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ การพนันออนไลน์ในอนาคตจะเกิดขึ้นในอีกหลายรูปแบบ และเข้าถึงได้ง่าย ตราบใดที่ยังมีการพัฒนาระบบเทคโนโลยีด้านอินเทอร์เน็ตให้เข้าถึงได้ง่าย ซึ่งต้องขึ้นอยู่กับนโยบายของรัฐบาลที่ว่าจะมีการปราบปรามเพียงใด โดยเฉพาะการพนันฟุตบอลที่นับว่าจะมีการแพร่หลายไปทั่วโลก ผลกระทบของการพนันออนไลน์ แน่นอน การเล่นการพนันออนไลน์ก็ย่อมที่จะส่งผลกระทบอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของด้านการเรียน การเล่นการพนันในวัยเรียนย่อมที่จะส่งผลต่อการเรียนที่ตกต่ำหรือทำให้ขาดเรียนบ่อยมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ หรือจะเป็นในส่วนของด้านสุขภาพร่างกาย แน่นอน ผู้ที่เล่นพนันออนไลน์จะเสพสารเสพติด หรือสูบบุหรี่มากกว่ากลุ่มผู้ไม่เล่นการพนันออนไลน์นั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตาม ครอบครัวย่อมต้องได้รับผลกระทบจากปัญหาการติดพนันของสมาชิกในครอบครัวด้วย อีกทั้งได้รับแรงกดดันและความเครียดเช่นกัน ซึ่งตรงนี้ส่งผลต่อความสัมพันธ์อันดีในครอบครัว โดยเฉพาะกับความสูญเสียความรู้สึกไว้เนื้อเชื่อใจที่เคยมีต่อกัน ซึ่งนั่นอาจเป็นสาเหตุของการหย่าร้าง หรือการตัดพ่อ ตัดแม่ ตัดลูกในที่สุดค่ะ